เดี๋ยวกูกินกินบ่ได้ผู้ใดก็ได้
ไว้ได้ในตู้บ่เห็นกับบ่เห็นว่าพี่
ปันได้เสียดอก
กูเสีย
แบบนี้
กูสูนแล้ว
อ๋อ
สิใส่หมวกไปยังว่าไปสิไปซี
มันจี้กันกินว่ามันปลอมมันเนี่ย มันจี้กันกินได้มันปลอมมันเนี่ย
อันนี้มัดได้แท้เท่าขึ้น
โอ้ก็มัดใส่นี่ละแปลมาแปลแล้วมามัด
ไปไปไปไม่เขาจะ
มัดเร็ว
โอ้ยเป็นสีสันบันเทิงให้ลูกกูนี่แหละมันเห็นอย่างนี้สิเนาะข้าตลอดตะยามันเป็นไปบ่ได้เด้อ
สวัสดีครับ
อันจ้องมันมีแค่
พี่น้องต่อยอดผ้าป่าครับ
โอ้พี่น้องเต้ยยอดเงินมาเต้ยยอดน่ะนะ
เอ้ยเขาไล่สดปุ่นดำเนี่ยเดา
ไล่สดไล่สด
เขาเบาทางโทรศัพท์ปุ่น อย่าไปสวนเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยกูดีใจเนาะสูกูไปเบิ่งในโทรศัพท์กูก็ดีใจกูม่วนอยู่เบิดมือ
สวัสดีครับพี่น้อง
น้ำตาแม่ก็มีต้นน่ะนะ
นาน
ไปแลกเงินมาบางหันธนาคารมีหอดมีบ่พอแลก
ปากหวานเนาะลูกสูน่ะ
เอาไปตากแดดแต่ไหนได้มีโควิด
เอาอันนี้ก็บ่มีนะ
อ้วนไปอันนี้ก่อน ไอ้เอียงก่อน
ฟังหมดเหรอ
ปังบุญก่อนเร็ว
ไปเฮ็ดรวดเฮ็ดว่า
อ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราพันของพ่อเดี๋ยวลูก
แต่ละพัน
เดี๋ยวเราพันก็ถือไปถวาย
สวัสดีครับสวัสดี200กว่าท่านครับผู้ใดที่
เอาไปแลกธนาคารสิ
<coughs> เฮ็ดบุญมาแล้วครับ
แลกเงินร้อยอ่ะ
ตอนนี้ยอดทั้งหมดอยู่ที่ 22,790 บาทนะครับตอนนี้ยอด 22,790 บาทครับที่พี่น้องรวมทำบุญมาต่อยอดผ้าป่ากำลังเงียบอยู่
พูดน่ะโอ้ยมัน
<coughs> กำลังเงียบอยู่เด้อครับเด้อนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเฮ็ดบุญร่วมกันครับผู้เฮ็ดบุญร่วมกัน
ข่อยสิถือเงินให้ลูกข่อย
ได้บุญได้กุศลหลายๆครับอนุโมทนาบุญ
อีแม่หวานได้ไหนแม่หวานเลยอีแม่หวานวางได้
โอ้ ลูกสาวตัวตี
ไปลูกแม็กมา
ลูกสาวกูวางไหนลูกสาวกูอ่ะ
เอามาปล่อยปล่อยบุญปล่อย
เอาดำเอา
เอาว่างหันลาเด้อ
เอาบ้างไปเดี๋ยวมุดต่อ
เออเดี๋ยวบุญสิเฮ็ดเดี๋ยวข่อยตั้งหลักให้
สาธุเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ปากหวานว่ะหมอเนี่ย
ผู้ใด เดี๋ยวเรากำลังปักหมุดให้เด้อนะครับผู้ใดอยากร่วมต่อยอด
เออลูกกูที่จะปากดี
หล่อแม่บ่หล่อล่ะ
โอ้ยเอาหัวใจมันเลย
ตกหล่อเฮาบ่หล่อ
อันนี้หาอยู่นี่
ตกหลุมรักเฮาเบิดเลย เอาลงมาเปียก
ไปเด็กไปน้อยเอาไปหันคิวแล้วก็มองแล้ว
เอาสิเสื้อดำ
เออ
ไปบวชซี่เสื้อไปมื้อน่ะ
ยายพ่องอยู่บ่ซั่น
ดำไปบวชซี่เสื้อไป
นี่เด้ยายพ่อง ผู้ใดล่ะนี่ บ้านเฮาบ่ติ๊ก มนัสนัน
ไหนล่ะ
รู้จักยายพ่อง
ไหนล่ะล่ะรู้จักยายพ่องอ่ะมันผู้ใดล่ะ
อ่านมามายัง
หลานยายพ่องบ่ติ๊กแหมผู้ใดมีบ่
อีติ๊กอีติ๊ก
ติ๊ก
ที่ไหน
โอ้ยก็สิเบิ่งอีติ๊กอัน
ติ๊กแหม นี่เด้ยายพ่องอ่ะ
พ่อ
อันนี้พวกมือให้ช่วยหนาเนี่ยตอบ
ก็สิเบิ่ง
ไว้
นี่พี่น้องกำลังต่อยอดครับอันนี้คือต้นผ้าป่าเฮาที่เฮ็ดเป็นแบบโฮม
อีติ๊กนี่ดิติ๊กเขาบอกอันนี้ดิ
นะครับเฮ็ดเป็นโฮมเป็นเส้นลงมาจังซี่เด้อ
จักเนาะ จักยายพ่องไหม
ติ๊กซื้อติ๊กว่าซั่น
ติ๊กก็คือร้านมีพ่องลูกไม่แย่
โอ้ยติ๊กบักหินบักหยังมันติ๊กได้ กะสิว่าแม่นอีติ๊กมียี่นวลนี่แหม
ยายพ้องแม่นก บายดีว่าซั่น พอไส้เด้แม่นบ่
มากินข้าวเปียละนั่นก็ได้ขายลอตเตอรี่ก็ใส่สักกระดอกกระเดียเขาเด้อ
เอาดูพ่อกับแม่เขาไปล้างกับแม่ทำบุญน้ำมันวางสิแม่
ผู้ใดล่ะติ๊กใด
เขาบอกหอยนี่ล่ะเขาแปะหอยวางสิแม่
บ่แม่นดอก สิมีซื้อติ๊กกี่ติ๊ก
คุยยาแล้วกระเป๋ายาบาทนี่
โอ้ยปัน หัวหมายบ่หรอก
กระเป๋าก็ยายกินยาแล้วดิยายอ่ะ
โทษทับโทษทับ
ลุงมากินลูกลุงเอ้ย
ร่วมทำบุญต่อยอดได้ที่เลขบัญชีนี้นะครับผม300กว่าคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้ยอดอยู่ที่ 22,790 บาทนะครับ ต่อยอดมาได้เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวช่วงแรงๆเพิ่นสิมีแฮนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเที่ยงๆก็สิออกไปทำโรงทานนะครับพูดก็สิออกไปโรงทานนะครับของเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอด ที่บอดหาอย่างสัว
ปวดขาดิปวดแขนนี่หาเนี้ยมาตั้ง
เจ้าว่าแม่มึงหาอยู่ไม่ใช่บอดหาอยู่
เอาถังใส่ ใส่หินใส่ดินมาแหมเสียบลงได้ไหม เอาคูหรือไหม
เดินไปหาขวด
เดี๋ยวไปหาอยู่บ้านมาครับมา
เว้ย ไปหาขวดทำไมกูเนี่ย ไหม มา
ก็ยอดผับปลาเด้อพี่น้องนะครับสาธุนะ
อีบดบอดไปหาผู้มาเร็วบอด
ผู้ยิ่ง
ต้องไปจับเอาลอย
เจ้าเอาไปจับอีกเจ้าเมื่อย จับไป
3 4
ผู้เอาไปมันหนีบออกไว้
แล้วมาไอ้หลานความใจสักข้าเขาอยากทำบุญหนักมาซอยกัน
ทำเลยครับทำเลย
ทำก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย บ่ได้ว่าดอก ซอยกันสู้ละ20 30ก็ดีเบิดละลูกว่า
เพชรเสร็จละพันเด้อจังนับไง
เสร็จแล้วพัน
อนุโมทนาบุญครับสาธุพี่น้องผู้ใดเฮ็ดมากกับสาธุเอาเด้อบุญกุศล ไอติมก็นั่นมากเลย
เห็นตัวกันน้องเห็นตัว น้องถือเอาเงี้ยถือเลย
น้องก็เชื่อกันก็ได้บุญดอก
ไอ้บุญถือเลขความนะ เจ้าปวดขาเนี่ย
น้องไม่ได้เสียนกกระ
เดี๋ยวนกกระสามาแต่หลานจะถู
โอ้ เดี๋ยวไปเก็บให้เจ้าบาทที่ละเขาเอ้ยตื่นขึ้นเจ้าว่าข่อยเห็นยังแน่ข่อยก็อยู่กับเขาเนี่ย
หน้านกได้เป็นผู้ซอยอยู่บ่ซั่น ออกแล้วครับ
เลยโควิด บอกมาตัดผมไม่ยันเส้นตา
บ่ให้เป็นแล้วออกแล้ว
ก็รับอยู่นี่ไปลูกไปยังไกลแต่
เขาไปตรวจโรคไปตรวจโรค
ผู้ใดเนี่ย
เออมึงกินหรอมึงกันก็เขา
สวัสดีครับแม่คุณแม่คุณไม่มาบ่
ไปติดเลยทั้งตัวปาก
พี่ดูดิแล้วมันจะโควิดมัน
เอานี่มา
แม่คุณบ่มาบ่
พ่อเอ็มออมเบิร์นไม่ไรมา มาดู ให้เราถือพอดีเป็น มันพูดเตี้ยเป็นโฮมพอดี
คนนั้นหลักเพื่อนแม่มันมาพี่ไหมถ้าหลังห้องแม่ มากิน
นี่หลานปานตะวันมันมีแล้วตรวจพอนี่หลานปานตะวันไหนเนื้อย่างกินเนื้อย่างอยู่ได้ไม่ตา
ไม่ตามาบ่ติดอ่ะ
นึกแต่ติดบ่
แต่มันติดอะไรไม่ใช่จ้อย
โอ้ยผมไม่ได้นะ
ยายลูกจ้อย
ตายเลย โอ้ย
ไอ้กินเอาไว้
สาธุครับพี่น้อง
สามถัง น้ำ
กูสิเสียงเอาจากใบสมัยกูสิเป็นสาธิต
แมนอยู่ แมนอยู่ไม่ไง
บาปไปกูบาปซะกูสิไปเรียนสาธิตกูมี
เขาลองปวดขา
กูย่อมบาป แทนว่าลง
เออ
ไปเฮ็ดหยังตาเจ้ากินเขาเด้อไปบังลูกบังเต่าเจ้าเด้อ
เพิ่นเริ่มจากโมงนี่
ตอนเที่ยงจะมากินลาบงัว
แห่บายมุ่งบ่ แห่บาย
กินเขากิน
กองกองเขาแห้งมันนี่
บ้าง
บอกว่าท่านแห้งมันเนี่ย
ของคนนี้แม่มือน
มือจะแห้งมือจะทำไง
อ๋อนี่เพิ่นสิแห่ผ้าป่าดิเนี่ยน่ะ
เขาจะได้ผ่าป้าแล้ว
สังฆราชเพิ่นสิแห่มื้ออื่น
ของยังไงแห้งยัง
มื้อนี้แห่ปลาป้ามื้อนี้แห่ปลาป้า
อันแห่ผ้าป่านี่แห่มื้อนี้
อันนี้เฮ็ดปลาป้าเขาวัด
เพิ่นสิแห่มื้ออื่น
เดี๋ยวไม่สองมาเท่ากัน
เอาแปดนี้ละบุญอ่ะเนี่ย แปดนี้
เมื่อไรก่อน
ไม่ใช่หนีไปนี่ใช่อีกสองอัน
สามโมแมน
สาธุเด้อพี่น้องสาธุบุญนะครับ ผู้ใดอยากต่อยอดผ้าป่าสามารถโอนมาในบัญชีนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ยอดพระ
แพ้เสียอะไรคนหนึ่งคนคนแพ้ไปคน
ยอดผ้าป่าอยู่ที่ประมาณตอนนี้22,790 บาทนะครับ
หนีบสวยๆเอามันก็มันบ่คือกัน
มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ
อ้าวเอาวางเสร็จอะไรมึงไปหนีไปไปมึงไม่ให้พี่มึง ไปมึงไปหนีคุณไป มึงไปหนีต่อไป
แรงไปหนีบต่ออีกเอาเนี่ยนี่มา ตักได้ ไปซอยเขาน่ะไปซอยนี่ตาไปไม่แย่ดิเจียว เขา
เดี๋ยวจิ้มมันจะถัง
หลางคุณลงท่านเลยเอาไปกวดเลยล่ะ
เลข10
เออ เลข10
นี่ที่เราที่สอง
มันเป็นเลข10เอาพี่น้อง
เจ้าหัวเอาคือเมีย3,700
นะครับยอด22,000แล้วนะครับ700กว่าบาทแล้วนะครับพี่น้องอยากร่วมทำบุญต่อยอดก็สามารถ ต่อยอดมาเลยนะครับ
เมื่อไรล่ะ
เดี๋ยว
สาธุเด้อพี่น้องเด้อสาธุอนุโมทนาบุญเอานะครับสาธุสาธุสาธุครับ
แม่ให้ก็ไปเบิ่งให้
เออจังสิแกก็นี่ เออ
จะได้20 เซนพอดี
20 เซน เอามาเรื่อยๆ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆครับ พี่น้องโอนมาแล้วก็สิเดี๋ยวไปกดให้กดอีกนะครับเดี๋ยวพุทธสิไปกดอีก พี่น้องโอนมาเรื่อยๆเด้อนะครับโอนมาเรื่อยๆนะครับร่วมต่อยอดทำบุญไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวบุญ ก็สิไป <coughs> กดมาอีกนะครับ เสียดายแท้แม่กุล แม่กุลไม่ได้มา
ถ่ายรูปเลย
มาถ่ายรูปรถเก๋งนะไหม
สาธุเด้อผู้ใดโอนมาแล้วก็สาธุครับ อันนี้คืออะไร
บ้านแฟนครับ
ต่อยอดเหรอ
ไม่เกิน10 โมง
โอเคครับ 7,300 ทำบุญครับทำบุญเมื่อสุบาทครับบ่ได้เอาไว้จักบาทนะครับทำบุญเบิดเลย ผู้เฒ่า เมื่อกี้แม่โอนไปทำบุญแล้วนำเด้อลูก ขอบคุณแม่ตี้ครับ สาธุเด้อแม่ตี้ครับ ตอนนี้ยอด 22,790 บาทนะครับ ยอดตอนนี้ 22,790 บาทนะครับ ยอดทำบุญต่อยอดนะครับ มาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เงินส่วนนี้บ่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับโรงทานนะครับ โรงทานก็คือเป็นเงินของต่างหากนะครับ คือโรงทานก็คือเงินต่างหาก บ่ได้เอามารวม แล้วก็บ่ได้หัก บ่ได้หยังแล้วนะครับ คือเงินต่างหากนะครับ <coughs> โรงทานพี่สาวสามคนนะครับ ร่วมกันเฮ็ดไอติมสามถังนะครับ ถังละ 1,000 นะครับ สาธุบุญนำเด้อ แล้วก็บูธทำยำนะครับ เมนูยำ กะตีไว้เกือบหมื่นล่ะพี่น้อง โรงทานมื้อนี้นะครับ เกือบเป็นเงินหมื่นนะครับ รวมกันนะครับ เป็นโรงทาน แล้วก็อันนี้อีกนะครับ แล้วก็ต่อยอดอีก ต่อยอดอีกก็ 20,000 กว่าแล้วครับ ตอนนี้ ยอดตอนนี้นะครับ ยายถึงไปไสน้อว่าซั่น ยายถึงตายแล้วเด้อ พี่ติ๊กบ่
นมัสนัน ติ๊กนมัสนัน เอาวันนี้บ้านนานก นานกกันบอกให้พวกนาน้อย พวกนาไทยเอากระดูกไปเย็น เนี่ยบอกว่าก็ไปแปะไปล้างไปเด้อ ยังไปบ้าน
แม็กจักสี่อันเด้อ อันพี่ มันจังบ่หลุด แม็กจักสี่อัน แม็กแน่นๆ มันจังบ่หลุด
มันแม่นอยู่ติ
อ่ะ ถือก่อน
ไม่ใช่พ่อมันว่านั่น
เอากับแม่
ถามเขาถามหาไม่ถึง
ถามหาไม่ถึง ฟังไม่ถึง
เดี๋ยวโอนทำบุญนะครับ สาธุค่ะ พี่บอยให้เลยติ
เออ ไม่ต้องแม่ได้บอยแม่นบ่
บอยแล้วบอยไหม
มันว่าทำบุญน้ำลอย
บอย บอยว่าซั่น คือบอย
เออ มันว่านั่นบ่หัวผู้ว่าผู้ใดบ่แม่นเป็นบ่คุณ
<laughs> สาธุเด้อพี่น้อง ผู้ใดอนุโมทนาบุญเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดโอนมาแล้วนะครับ มื้อเช้าตื่นแต่เช้า หน้าก็สิส้มๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาธุครับพี่น้องครับ สาธุนะครับ เดี๋ยวบูธจะรวมยอดประมาณสักบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังซี่เนาะ ฮอดบ่ายโมงเนาะ เที่ยงบ่ เออ เที่ยง เอา เที่ยงตรงนะครับ รวมยอดนะครับ รวมยอดเที่ยงตรงเด้อ แล้วก็เดี๋ยวสิโพสต์ให้พี่น้องเบิ่งว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสิรวมยอดตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอเคครับผม ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดอยากต่อยอดก็สามารถทักมาในเพจนี้ได้ หรือทักมาหาเฟซบุ๊กได้เลยนะครับ ขอเลขบัญชีได้เลยนะครับผม ผู้ใดเข้าบ่ทันในไลฟ์สดนี้นะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ